ครับผมสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับสำหรับ ทางช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ มีงานซ่อมมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสั่นนะครับ เป็น ตัวเก่าครับรุ่นเก่านะครับเป็น MT 925 ครับ Maktec นะครับก็คือตัวนี้ ครับเครื่องขัดแบบสั่นนะครับเป็นตัวนี้เป็นพื้นสี่เหลี่ยมนะครับผม เราจะมาดูองค์ประกอบพร้อมๆกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างแล้วประกอบยังไงนะครับ ตัวแรกก็เป็น body ครับผม body ตัวนี้ก็จะมีคอยล์ อยู่ด้านในนะครับผม คอยล์ติดกับ body นะฮะ ข้างบนก็เป็นฐานชุดสวิตช์นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นทุ่นนี่ครับนี่ก็คือทุ่นของมันนะครับ ทุ่นแล้วก็เป็น กาดรองทุ่นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ เขาเรียกว่าลูกเบี้ยวนะครับเวลาหมุนตัวนี้จะสั่น สั่นนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาคล้องกับ ลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับผม ซึ่งจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นรองนะครับผม ตัวนี้เป็นแผ่นรองกระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับผม เราก็ต้องเอา ทุ่นมาใส่กับตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเอาลงให้สุดนะครับผม ก็เข้าตรงนี้ครับ ก็จับให้ตรงรูนะครับแล้วก็ขันน็อตล็อกนะครับผม นี่ก็ประกอบง่ายครับสำหรับลูกค้าท่านใด สนใจอะไรหรืออยากได้ตัวไหนก็ติดต่อได้ครับที่ 043306770 นะครับ หลังจากที่ประกอบแล้วก็หมุนดูทุ่นนะครับว่ามันลื่นไหม อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวโอลิงนะครับผม นี่ฮะ โอลิงจะอยู่อย่างนี้นะครับผม ให้เราใส่เข้าไปในเบ้าตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ข้างละ4ตัวนะครับตัวนี้4ตัวแล้วก็อยู่ในนี้อีก4ตัวนะครับ กดลงไปให้สุดเลยนะครับ ครับ ก็ลูก เบี้ยวนะครับ สังเกตดูจะมีเนี่ยเอาให้เอาด้านใบพัดขึ้นข้างบนนะครับผม ต้องลงให้สุดนะครับผม นี่ฮะ ให้บ่าไม่เสมอกันเลยนะครับ ก็มีแหวนตัวนี้รองนะครับผม ต่อไปก็ ลูกตัวนี้ลูกสั่นนะครับ ก็ใส่ยางกันฝุ่นทุกตัวนะครับผม
ไม่เป็นไร เอาประวัติศาสตร์
ประมาณนี้นะครับให้อยู่กลางๆพอดีนะฮะ
เราจะ
สี่ตัวนะครับทั้งหมด ก็คือสี่มุมนะครับผม หงายตัวนี้ขึ้นมา จะมีโอลิงที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับผมก็เอาด้านนี้ลง นะให้แน่นเลยนะครับ ก็ ตัวนี้มาประกบนะครับผม ตามที่เราใส่โอลิงแล้วนะครับ นี่ฮะ จะเข้าล็อกพอดีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงปืนนะครับ แล้วมีแหวนตัวนี้ติดอยู่นะครับผม ลักษณะนี้นะครับ เอาล็อกให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ใส่ฐานรองกระดาษทรายนะครับผม ลืมไปนะครับตัวนี้จะมียางนะครับผม ยางกันฝุ่นนะครับ ต้องใส่ทุกครั้งนะครับผม ตัวนี้ยางนี้สำคัญมากก็ทำ กันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้าไปถึงตรงตัวในตัวทุ่นนะครับผม นี่ฮะยางดำวงกลมตัวนี้นะครับ แล้วค่อยปิดตัวนี้ลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกกระดาษทรายนะครับ สุดท้ายก็ ใส่ฐานนะครับ ฐานจะอยู่แนวตั้งนะครับผมให้กดลงกดฐานเข้าไปลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับผม เครื่องขัดกระดาษทราย Maktec นะครับ MT925 นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจอะไรหรือว่าติดต่อสอบถามเราได้ที่ 043 306 770 นะครับหรือว่าทาง ID Line KTW Line 6000 นะครับผมเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพจ KTW ขอนแก่นของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ